สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะนำเรื่องราวของปริศนาธรรมนะครับของพระอาจารย์ชัยชนะนะครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับก็จะเป็น วันที่จะรู้ผลกันนะครับว่า ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคม จะออกตัวไหนอย่างไรนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันนะครับตัวเลขของพระอาจารย์ชัยชนะนะครับ จะว่าไปงวดที่แล้วนี่ก็ได้หกเก้านะครับหกเก้าลงล่างนะครับ อ้าวงวดนี้พระอาจารย์เขียนให้มานะครับชัดเจนนะครับ สี่ สาม นะครับคือสี่ สามนะครับดูดีๆแล้วจะมีคำว่าเอี่ยวนะครับ ถ้าจะมองว่าเป็นสี่ สาม หกเลยก็ได้นะครับแต่จริงๆคือคำว่าสี่ สามเอี่ยวนะครับ เอี่ยวนะครับถ้า เพื่อนๆก็น่าจะพอทราบกันนะครับว่าเอี่ยวนี่ใน ภาษาชาวบ้านกันเนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็นหนึ่งนะเอี่ยวเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นหนึ่งนะครับหรือในตัวของอักษรเองเลยเนี่ยคำว่าเอี่ยวเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นหกเป็นศูนย์อะไรเงี้ยนะครับเป็นหกเป็นศูนย์เป็นเก้านะ นะครับ ก็มองได้เหมือนกันนะครับ นะคำว่าเอี่ยวเนี่ยอาจจะเป็นสี่ สามเอี่ยวเอี่ยวสี่ สามเอี่ยวเอี่ยวคือต่ำนะครับ เอี่ยวคือต่ำ อาจจะเป็นมองว่าสี่ สามลงล่างหรือเปล่านะครับก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเอี่ยวคือต่ำ สี่ สามต่ำ สี่ สามล่างอย่างนี้หรือเปล่านะครับอ่ะก็อาจจะตีความได้ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับอาจจะเป็นสองส่วนก็ได้นะครับสี่ สาม คำว่าเอี่ยวเป็นคำว่าละอ่าเอี่ยวนี่คือต่ำ สี่ สามต่ำก็คือสี่ สามล่าง สี่ สามนะครับ นะแล้วแต่มุมมองนะครับหรือว่าวิธีการแปลหรือว่าวิธีการตีของแต่ละคนนะครับ ถ้าตีแม่นก็อาจจะได้โชคนะครับคือจริงๆของพระอาจารย์เนี่ยในระยะ ห้าหก งวดนี้นะครับ จะบอกว่าเข้าทุกงวดก็ได้นะครับ ห้าหก งวดเนี่ยแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับ คือพอหลังหวยออกมานี่โอ้โหมันชัดเหลือเกินนะครับตัวเลขนะครับ แต่ก่อนที่ตัวเลขจะออกนี่โอ้โหมันจะไปยังไงนะครับก็มองยากอยู่นะครับ กลับหัวขึ้นมานะครับดูเผื่อจะเห็นมิตินะครับหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้อาจจะเห็นศูนย์ เก้า สาม เจ็ดนะนะที่ชัดเจนนะครับศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า แปด เจ็ดเนี่ยมองได้ทั้งนั้นนะครับ เก้า สาม เจ็ด เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สามอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่มุมมองของคนที่แปลนะครับแล้วก็จุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเชิญร่วมบริจาคทำโรงทานนะครับ ผ่านธนาคารกรุงไทย นะครับก็จะมีคำว่า สี่ สอง แปด ศูนย์ สาม เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดแปด นะครับเบอร์ธนาคารนะครับของพระอาจารย์นะครับแต่ว่าลักษณะการเขียนนะครับ ช่วงท้ายที่เป็นสามเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดแปดเนี่ยเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ สี่สองแปดศูนย์เนี่ยก็ทำ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอาไว้แล้วก็มีสี่สองแปดศูนย์ที่เขียนด้วยปากกาข้างบนนะครับก็อาจจะมีความในหรือเปล่านะครับ ซึ่งถามว่าสวยไหมเนี่ยเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าแปดนี่ก็สวยนะครับสามเก้าเจ็ด สามเก้าแปดอย่างเงี้ยก็สวยนะครับ อ่าลองดูแล้วกันนะครับถ้าใครชอบตรงนั้นก็จัดไปนะครับ สำหรับตัวเลขวันนี้นะครับแอดมินมองเอาไว้ประมาณนี้นะครับในส่วนตัวของแอดมินนะครับ สี่สามหก สี่สามหนึ่ง สามหกศูนย์ หกศูนย์เก้า หกเก้าหกนะครับ แล้วก็มีสี่สาม สามหก สี่หก หกศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก สามหนึ่ง เก้าศูนย์นะครับ อันนี้ที่แอดมินมองว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็รวมถึงเบอร์ธนาคารของพระอาจารย์ด้วยนะครับสามเก้านะครับ เจ็ดสามเก้าแปด เจ็ดเจ็ดแปด เก้าเจ็ดแปดนะครับเก้าเก้าแปดเนี่ยเป็นไปได้นะครับ เอาละครับเรื่องราวต่อมานะครับเป็นเรื่องราวของอ่างน้ำมนต์นะครับ อ่างน้ำมนต์อาสมฤาษีเนรเลขธาตุพุทธคุณนะครับ ก็เป็นล่าสุดนะครับล่าสุดก็เป็นตัวเลขที่เข้าคู่กันนะครับแบบนี้นะครับ ถือว่าสวยทีเดียวนะครับสวยทีเดียวถูกใจเลยนะครับก็มีเจ็ดสี่หรือหนึ่งสี่นะแล้วแต่มุมมองแล้วก็มีศูนย์อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็อาจจะเป็นเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่นะครับ หรือว่าห้าศูนย์จับคู่กันก็ได้นะครับแล้วก็มีหกหรือเก้าเนี่ยนะครับ จับคู่กับแปดอยู่ก็อาจจะมองว่าเก้าแปดหกแปดนะครับ ส่วนเลขห้านี่ก็อาจจะมารวมกับเก้านะ ห้าเก้าแปดอย่างนี้นะครับห้าหกแปดนะครับ หรือจะเป็นห้าศูนย์ ห้าเจ็ดสี่ ห้าสี่เจ็ดนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับแอดมินก็ นำมาฝากกันนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางในงวดของวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับเลขนี้นะครับเป็นเลขดังนะครับที่มีการแชร์กันนะครับก็เป็นเรื่องราวของ อ่างน้ำมนต์ที่บ้านดุง อุดรธานีนะครับ ขันน้ำมนต์ของหลวงพ่อศรีสุโธนะครับ นี่นะครับหกชัดเจนมากๆนะครับหกชัดเจนมากๆส่วน ส่วนนอกนั้นนะครับก็อาจจะมองได้ทั้งหนึ่ง ห้าหรือว่าเจ็ด ห้านี่ก็มองได้นะครับ แล้วก็ตัวท้ายเนี่ยอาจจะมองเหมือนเลขศูนย์เลขเก้านะ เลขศูนย์เลขเก้านะครับอาจจะเป็น เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกศูนย์นะครับ หรือว่าห้าหกศูนย์ ห้าหกเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มองได้เหมือนกันนะครับ นี่ลองดูนะครับใครตาดีตามีโชคลองดูนะครับว่าอาจจะให้โชคก็ได้สำหรับขันน้ำมนต์ขันนี้นะครับ เป็นขันน้ำมนต์ที่ ขอบวงสรวงนะครับกับพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ รวมถึงวันที่ ทำพิธีนะครับ จะเห็นเลขห้าหกนี่ชัดมากๆเลยนะครับบนท้องฟ้านะครับ อันนี้เป็นเลขบนท้องฟ้านะครับเห็นห้าหกชัดมากๆนะครับ ใครเห็นเป็นห้าหกหรือห้าสี่นะ มองได้สองอย่าง อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ เอาละครับแอดมินก็จะให้ตัวเลขเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับสุดท้ายนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณที่มารับชมนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูอ่างขันน้ำมนต์กันต่อนะครับ ก็ที่ชัดเจนเนี่ยก็คือหกแล้วครับ ส่วนตัวอย่างที่แอดมินบอกนะครับ ตัวข้างหน้าเนี่ย มันมองได้หลายลักษณะนะครับอาจจะมองได้เจ็ดได้หนึ่งได้ห้าก็ยังได้เลยนะครับ แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ส่วนตัวข้างหลังเนี่ยอาจจะมองเป็นเลขศูนย์ก็ได้นะครับ เป็นเลขศูนย์เนี่ย หรือเลขเก้าเลขหกยังได้เลยนะครับ นะแต่ว่าก็นะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณที่มารับชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ